ถุงมืออันไหนวะพี่
ไปแขนแขนน้องแขน
อ่ะแขนสองเหรอ
ไม่แขนหนึ่งสิน้อง
ถ้ามาท้าหนึ่งกูไม่รู้ไม่เจ็บ
แขนหนึ่ง
ก็เลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะถึงถุงมืออะ
ตัวเลย เล่นก็กากไอ้เหี้ยจะท้าหนึ่งหนึ่งปัญญาอ่อน
เนี่ยถึงแล้ว
เออเออก็หาให้แบบที่มันเข้าเลยน้อง
ท้าไปหมดอะแก๊งกูได้หมดอะไอ้กากเอ้ย ไปเอามาปะ
สีดำนี่เข้าไหม
ไอ้เหี้ยยังเบียวเลยควายมาท้าหนึ่งหนึ่งกูยังแพ้อยู่เลย
ไม่รู้ มันก็แล้วแต่เลยพี่ไม่ได้กินหน้าทีมพี่
ไอ้กากเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ก็โอ่งไอ้ควาย
ตอบ พ่ออยู่ครับ
กาก ไอ้เหี้ยไม่ก็โอ่งไอ้เหี้ย
อืม
โอ่งเลยมึงครับโอ่งเลยมึงไอ้ปัญญาอ่อน ตูฟังมึงอะโอ่งนะไอ้เหี้ย
ปรับไปผิด ปรับไปผิดแล้วนึง
น่ะกูได้หมดอะแกมึงเนี่ยน่ะที่ยืนอยู่ตรงนั้นมาเหอะ
ไม่เอาดีกว่าไม่ใส่ดีกว่า
หนึ่งหนึ่งอะเอาเปล่า กล้าปะเนี่ย
พี่อย่ารีบถอดสูทกัน
ไอ้ควายยังแพ้อยู่เลยสัตว์ไอ้เศษสวะไอ้เหี้ยไม่ตอบ
เออ
ไอ้เหี้ย หนึ่งหนึ่งกับกูปะหนึ่งกับกูปะเอาปะเอาปะเอาปะเลยมึง
ปรับ
กูเล่นก็กากไอ้เหี้ยท้าหนึ่งหนึ่งมึงไหวปะเนี่ย
ปรับ เอ พีเอ
เอามึงมาดิมาเอาอีกปะ ไม่โอ้โหสภาพเบียวจัด ใส่กรอบปะล่ะไอ้เหี้ยใส่กรอบปะล่ะใส่กรอบปะล่ะไอ้ควายเหี้ยลูกตุ๊ดไอ้สัตว์ มึงเปล่ามึงเปล่า หวยยังกากเลยไอ้เหี้ยใส่กรอบไอ้เหี้ย มา แล้วทำไมอ่ะแล้วมึงทำไมอ่ะแล้วมึงทำไม ไอ้คนในแก๊งนี่คนในแก๊งมึงปะมาหนึ่งหรือกูนะมาเอาปะ เอาปะ โหลเอาไปเนี่ย มึงฆ่าทุกตัวไม่ก็ดับไอ้เหี้ยแต่ละคน คนที่ชนะมึงไง
พี่เติ้ลเสร็จยัง
แป๊บนึงน้องพี่หาวิธีแก้อยู่
ทำมาใส่เกาะกับกูนะมา ใส่เกาะได้ครั้งเดียวเนาะ
มันได้ที่ 90
ได้ครั้งเดียวนะใส่เกาะมา เอาไหมเนี่ยหรือมึงจะกลัวอีก
อุ้ยเชี่ย
นี่ควายมึงใส่เกาะได้น่ะเร็ว
อะไรอยู่ เหลว
ใครอ่ะ
ไม่รู้เลื้อน แอดมินพี่ ไม่ใช่
กูถามมันเนี่ยมึงเอาไหม
อ๋อ
เอาไหมเนี่ย
อยู่ใกล้ใกล้
มึงจะเล่นไหมเนี่ยเนี่ยเฮ้ยมึงใส่เกาะเลยเนี่ยใส่เกาะได้ครั้งเดียวมา
ใกล้
คุยกากไอ้เหี้ยแพ้ก็แพ้กู ไม่กูเบาไม่กูไม่โอ่งว่ะโทษทีว่ะ ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็แพ้กูไอ้กากไอ้กาก
ๆพอแล้ว
มาอะไรอะไรมึงอ้างมาอีกแกไอ้ควายเหี้ยหนึ่งหนึ่งก็แพ้ปัญญาอ่อนเนี่ยกูท้ามึงใส่ก่อนเดี๋ยวมึงยังไม่กล้าเลย มึงเอาเปล่า มึงไหวไหมเนี่ยไอ้ควายเหี้ยหนึ่งหนึ่งก็แพ้กูไอ้ควาย
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งก็แพ้กูมึงเอาไหมเนี่ยมึงเอาไหม มึงหามึงเนี่ย
ได้
ไอ้ควายไม่กล้าไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งก็แพ้ไอ้ควาย
ไม่
มา
คุยสภาพ
แล้วพี่แดงไม่ว่าง
หนึ่งหนึ่งก็แพ้ไอ้เหี้ยบอก
ไม่ใส่
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยบอก
อ๋อ
ใจเย็น
หนึ่งหนึ่งปะหนึ่งหนึ่งปะอะไรมึงไอ้ควายเล่นอย่างกากเลยควายเหี้ยกระจอก
ไม่ใส่
อยู่ไหนกันเนี่ย
สัตว์
หน้าคุกหน้าคุก
เล่นอย่างโง่เลยควายบอกมาท้าหนึ่งหนึ่งกูไอ้เหี้ย
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ควายเล่นก็กากไอ้เหี้ย